สวัสดีค่ะ พอดีมีมาลัย500จากพี่เบนโซ่พี่เก๋ เดี๋ยวพี่โอนให้เด้อ
โอเคค่ะ
เพราะว่าแกกลัวว่าน้องเมย์ไม่มีเงินใช้พรุ่งนี้ไง ก็เลยว่าเอางี้เดี๋ยวพี่โอนให้ดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
เบอร์บัญชีส่งให้พี่เด้อ
โอเคค่ะ
โอเคครับนะครับพี่เก๋พี่เบนโซ่นะครับ ตอนนี้ก็มาหาน้องเมย์แล้วอยู่สำนักงานนี่แหละกำลังซ้อมกันอยู่
กำลังซ้อมสคริปต์อันล่ำค่ะ
มีเพลงไหนได้เนี่ย
กำลังซ้อม
ของเจ้ามีเพลงไหนเนี่ย
ฮะ
ของเจ้ามีเพลงไหนเนี่ย
หลายเพลงอยู่ค่ะ
หลายเพลงอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ เอา
มักเพลงนี่
บ่ ยายดอนร้องยายดอนร้อง ไปเด้อ
พอดอนลอง
บ่ไปได้เข้าไปเบิ่งก่อนเข้าไปเบิ่งไป
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ไว้ผู้ใด นึกว่าเป็นไผ มาเบิ่งเข้าเจ้าซ้อม ได้ซ้อมบ่ ซ้อมเพลงไหน จักเพลงของเจ้ามีกี่เพลง ของเจ้ามีจักเพลง สองสามเพลง สามเพลง จวดจวด ของเจ้ามีสามเพลงใช่ไหม
สามเตยล่า
อ๋อ
เตยออกมาเตยน้ำเพลิน
อันนี้ยังไม่ได้ซ้อมสักเพลง
ยัง
รออยู่เนาะโอเค
ออกมาเตยน้ำเพลิน
จ้า
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
จวดจวดจวด แลกตา โอ้โถ แก้ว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  นับแต่มาเกายางปลาหมึกโตบักไงยางปลาหมึกมา <laughs> โอ้มาจ่อเบิ่งมือกองใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาจ่อเบิ่ง ครับมาจ่อเบิ่งมือกองใหม่มาจ่อเบิ่งมือกองใหม่ <laughs> เอาโอเคโอเคพี่น้อง ครับสวัสดีย่ำแรงนะครับมาซ้อมน้ำทีมงานเนานะครับกำลังซ้อมกันอยู่นะครับน้องๆทีมงานอาจารย์นักดนตรี นะครับ ผู้น่ะเพียงเงาหลัดฟาดเลยมาเนี่ยเอาจวดจ้าดจวดจ้าด ปาดนักร้องไหม แม่พญาตัวไหนไม่เป็นนักร้องนะแม่พญาเลย
ปีนี้ก็แม่นแม่พญา
เป็นยังเป็นนี่
เป็นเมียน้อย
โอ้เมียน้อยเมียน้อยเสียยังก็
จ้า เสียนบ
เสียนบ เอาจวดจวดจวดถ้าซ้อมเพียงพี่น้องเอ๋ยนะครับน้องอ้อนน้องอ้อน นะครับ โอ้ ตั้งผลกำลังตื้มตั้มตื้มตั้มโคศกเข้ามาจากไหนเนาะโคศกเข้าเนาะสวัสดีครับ ตั้งไหนก็ตื้มตั้มตื้มตั้มเพื่อน
กำลังเบิ่งว่าฉากใดฉากใดสิฟาดก้มใดกำลังเป็นพิจารณาอยู่ครับพี่น้องครับ
เนาะ <laughs> จ้าจ้าจ้าโอเคครับ จันอุเทนสวัสดีครับโอ้สาวสวยไปใส่เนาะสาวสวยนี่เนาะ น้องเอิญน้อย น้องเอิญสีมณีเด้ง
ฮะ
กินข้าวหรือยัง
กินมากมั้งค่ะ
สายาใหม่น้องเอิญสีมณีเด้งไปซ้อมเพลงแล้วลูก
ไปซ้อมฟ้อนค่ะ
อ๋อซ้อมฟ้อนก่อน เทิงเวทีกำลังซ้อมนะครับตอนนี้เนาะเทิงเพลงเนี่ยเทิงซ้อมเทิงเวทีนำเอาใกล้มือแล้ววันที่30เนาะ
ค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะ
นะครับเฮาเต็มที่
ใครที่มาไม่ได้นะคะ สามารถซื้อบัตรออนไลน์ราคา 149 คะแนนแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะเบิ่งอยู่เฮือนได้สบายเลย
แม่นค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งนอนเบิ่งตากแอร์นอนเลยค่ะพี่น้องค่ะ
นั่น <laughs> เจ็บดัง โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจบ่ต้องเว้าแห้งบ่ได้พี่น้อง
แม่ค่ะลูกอาปากแห้งบ่ได้แต่คันอาปากคนดาอันอาปากดาคนนี้อาปาก
มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะเอาจักหน่อยก็งามลูกเอาไปไปโอเคโอเค ผลครับเทิงเวทีกำลังซ้อมกันขมักเขม้นครับพี่น้องอยู่ทั้งพุ่นนะครับ นำทีมโดยยายวีครูวีหรือว่ายายดอนนะครับทางพุ่นนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยกันฝั่งนี้ นะครับ รอซ้อมเพลงรอคิวกันเอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นับแต่มาก้าวย่างปลาหมึกโตบักใหญ่ เอาผู้ใดส่งสีชมพูเนี่ย ไข่มุกตัวเนี่ยปานมาแต่ใส่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังเสียคายทิพย์นะแม่เด้อ
จ้าครับพี่ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ <laughs> น้องไข่มุกมากับใคร
ให้กำลังใจ
มากับใคร
มากับพี่คำล่าค่ะ
คำมุก มากับคำลาอ๋อคำลานั่งอยู่นี่เมื่อกี้นี่ โอเคคำมุกมาแล้วไปเรียนมาแม่นบอล โอเค <laughs> สวัสดีค่ะผู้ใดแต่มาสวัสดีเนี่ยโอ้ยเนาะว่าเป็นผู้ใด
น้องกัลยาค่ะ
จ้าว่าแต่มาฮอดบ่ลูก
แม่นโอ้ยมาห่อเดียวละค่ะซ้อมไปแล้วค่ะ
จะไปซ้อมเพลง โอเคซ้อมไปแล้วรอบนึง
แม่นค่ะบันนี้สิไปอัน
เวที
แม่นค่ะไปซ้อมไปที่ไปซ้อม
โอเคจ้า
blocking ค่ะพี่น้อง
จ้าจ้าโอเคครับนางเอกสาว
วันที่ 30พอกันเด้อ
พ้อกันวันที่30นะลูกเนาะจ้านางเอกสาวอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะสวยสาวสาวใสสวยน่ารักโอเค เอาตั้งเพลงกระซ้อมนะครับตั้งพุ่นกระซ้อม ถึงเวทีพุ่นครับโอ้ย เสียงกบเสียงเขียดกับมีบัดนี้ ตั้งพุ่นกระซ้อมครับอยู่ถึงเวทีพุ่น นะครับ บรรยากาศยามเมื่อแลงยามกลางคืนนะครับ ศิลปิน อ้าวศิลปินขึ้นเวทีว่าสัน เอาไปสนะขึ้นเทิงเวทีก็ขึ้นตัวสันเฮา ไปเทิงเวทีเพิ่นว่า พูดละ เพิ่นเอิ้นล่ะศิลปินว่าสัน
เพลงฟอหรือเปล่า
ป้าศิลปินทุกท่าน นอนใส่ก่อนมาเลี้ยง โอ้เตะนอนน้ำ ไปบ่สักคนเลยติตลกไปบ่นี่ ตลกบ่ได้ไปเอา ตั้งปุ่นเพิ่นซ้อมถึงเวทีพี่น้องครับตั้งนี้ก็บ่ได้ไป เอาศิลปินบ่เนี่ย ศิลปินคือกันตัวน่ะเขาเจ้าเอิ้นกันเด้อ ตลกบ่ได้ไปว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้คิวซี่ก็มา แก้ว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  แก้ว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 สวัสดีค่ะ เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวจะได้ซ้อมมีหยังแน่มื้อนี้จารย์หลอยก็สิมาซ้อมน้องกันนั่นแหละครับ ตลกก็คุยกันแล้ววังแรงนี่ซ้อมกันแล้วไปยกนึงแล้วนะครับบัดนี้เพิ่นก็เลยสิมา ให้ซ้อมเทิงเวทีนะครับสำหรับศิลปิน สุดโชว์สุดโชว์พี่น้องนะครับเนาะโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ก็แล้วกันครับ